สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับชินยนต์อะไหล่เช่นเคยนะครับผมก็สำหรับวันนี้จะมารีวิวสินค้านะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์มาสด้านะฮะตัวนี้เป็นเกียร์มาสด้า สี่คูณสี่ นะครับ สโลว์ โฟร์ wheel นะฮะเป็นสินค้ายอดนิยมของทางร้านอีกเช่นกันนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์เดินหน้า ห้า speed นะครับพร้อมกับ slow นะฮะ slow ก็จะเป็นแบบ สี่คูณสี่ นะครับผมเป็น สโลว์ โฟร์ wheel นะฮะตัวนี้รับประกันความแรงนะครับผมบรรทุกน้ำหนักได้ สามถึงสี่ ตันนะครับผมห้าตันก็ยังน่าจะได้นะครับผมสบายมากนะฮะเคยมีลูกค้าเอาเกียร์รุ่นนี้ไปใส่นะฮะแบกน้ำหนักห้าตันก็ยังไม่พังนะครับผมเรียกว่าจิ๋วแต่แจ๋วทีเดียวนะครับเกียร์รุ่นนี้นะฮะส่วนมากก็นิยมนำไปใส่รถดัดแปลงนะครับเช่นพวกรถอีแตนนะฮะรถดัมเปอร์นะครับผมหรือว่ารถทางการเกษตรต่างๆนะครับที่สามารถดัดแปลงได้อย่างอิสระนะครับผมนะฮะไม่จำเป็นต้องชนตรงกับเครื่องยนต์นะครับผมจะไปชนกับเครื่องคูโบต้านะฮะเราใช้เป็นระบบเพลาตุ๊กตานะฮะก็เกียร์ตัวนี้เรียกว่าตอบโจทย์ได้ทีเดียวนะครับผมราคาก็ไม่แพงนะครับผมอยู่ที่ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะฮะก็เป็นเก่านอกญี่ปุ่นแท้เลยนะครับสภาพสวยนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นเดินหน้าห้า speed นะครับตัวนี้จะเป็นตัวเข้าเกียร์นะครับตัวนี้ตัว safe นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวเข้า slow นะฮะเนี่ยจะเป็นแบบง่ายๆนะครับเนี่ยผลักเดินหน้าถอยหลังเฉยๆนะฮะก็เป็นแบบง่ายๆนะครับแต่ว่าถ้าถ้าจะดัดแปลงตัวเข้าเกียร์นี่อาจจะยุ่งยากนิดนึงอ่าบางคนอาจจะไม่ถนัดนะครับเคยเข้าแต่เกียร์กระปุกนะฮะตัวนี้ก็จะต้องใช้วิธีการใช้เกียร์สายนะครับผมนี่ฮะเป็นเกียร์สายแบบนี้นะฮะก็หากท่านใดอยากได้เป็นสวยๆนะครับเราก็จัดเป็นชุดเกียร์สายไปให้ได้เลยนะครับผมก็นี่นะครบเซตนะฮะพร้อมพร้อมติดตั้งนะครับหนึ่งชุดก็จะมียอยนะครับแล้วก็มีแผ่นคลัตช์นะฮะแล้วก็จะมีชุดลูกปืนคลัตช์นะครับผมนี่เป็นชุดติดตั้งนะครับก็เรียกว่าถ้าซื้อครบเซตแบบนี้เลยนะฮะก็พร้อมติดตั้งได้เลยทีเดียวนะครับผมเราจัดไปให้ครบเลยนะฮะแทบจะไม่ต้องไปหาอะไรเพิ่มนะครับผมนะก็ชุดคลัตช์ชุดกดคลัตช์ไฟวินถ้าท่านของเดิมเป็นเกียร์ jk นะครับเป็นชุดกดคลัตช์เก้านิ้วเล็กธรรมดานะฮะก็สามารถใส่กับเกียร์ตัวนี้ได้เลยนะครับผมเปลี่ยนแค่แผ่นคลัตช์อย่างเดียวนะครับผมนะฮะแล้วก็เปลี่ยนแค่ลูกปืนคลัตช์นะฮะแล้วก็ใส่ยอยใหม่นะครับผมแล้วก็ ใส่เป็นเกียร์สายนะครับ จะได้ไม่ต้องไปดัดแปลงทำเป็นเกียร์โยงให้มันยุ่งยากนะครับใส่เป็นเกียร์สายจะสวยกว่านะครับส่วนใหญ่ที่ผมจัดส่งให้ลูกค้าไปหลายๆชุดเนี่ยก็จะสั่งเป็นชุดแบบนี้ไปเลยนะครับผมเนี่ยเป็นครบชุดอย่างนี้ไปเลยนะฮะก็จะมีเกียร์สายมียอยนะครับผมแล้วก็มีแผ่นคลัตช์ลูกปืนคลัตช์ไปถึงครบชุดเลยนะครับไปถึงก็ติดตั้งได้เลยนะครับไม่ต้องไปวิ่งหาให้วุ่นวายนะครับอะไรเรามีครบนะครับเราจัดชุดครบชุดไปได้เลยนะครับผมส่วนราคา ต่างๆ option ยังไงก็เรียนเชิญทุกท่านก็เข้ามาแชทมาสอบถามกันได้นะครับหรือจะโทรมาสอบถามกันก็ได้นะครับนะฮะก็ชุดนี้เป็นเก่าญี่ปุ่นแท้นะครับสภาพสวยนะครับเนี่ยเพิ่งมาลงนะฮะกิ๊บๆเลยนะครับสภาพเดิมๆนะครับเนียบๆเลยนะฮะสวยๆนะฮะเมี่ยมๆดำๆเลยนะฮะแต่ถ้าที่เห็นเป็นกาวเนี่ยครับไม่ใช่เป็นของซ่อมนะครับมันเป็นกาวเดิมโรงงานนะฮะเนี่ยฮะกาวเดิมโรงงานจะเป็นสีอย่างนี้นะครับผมเนี่ยเป็นสีออกขาวๆเทาๆนิดนึงนะฮะสังเกตดูจะเหมือนกันนะครับนะรุ่นนั้นก็จะเป็นอย่างเดียวกันนะครับนะเกียร์รุ่นนี้จะเป็นเกียร์รุ่นใหม่นะครับเป็นเสื้ออลูมิเนียมแล้วส่วนมากจะเป็นใช้ระบบกาวเท้านะครับผมไม่ใช่เป็นระบบปากเกงอย่างรุ่นเก่า บางท่านอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไม เป็นกาวอย่างนี้นะครับเป็นของซ่อมหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่นะครับผมนะครับเป็นของมาจากโรงงานเดิมๆเลยนะฮะถ้าท่านใดไปสังเกตดูนะครับพวกเกียร์รถกระบะรุ่นใหม่ๆนะฮะที่อยู่ ใต้ท้องรถนะฮะลองมุดเข้าไปดูกันนะครับผมพวกไม่ว่าจะเป็นพวก ดีแม็ก วีโก้นะครับหรือว่าจะเป็นพวกเอ ไททันนะฮะหรือว่าจะเป็นรีโวตัวใหม่อะไรอย่างเงี้ยจะเป็นกาวแบบนี้หมดเลยนะครับผมในนี้โรงงานประกอบรถยนต์จะใช้ระบบกาวทั้งหมดนะฮะก็อันนี้คือกาวเดิมนะครับไม่ใช่ของซ่อมแต่อย่างใดนะฮะของเราไม่มีการรื้อไม่มีการซ่อมนะครับเนี่ยสวยๆนะครับเดิมๆมากิ๊บๆเลยนะฮะมาเดิมๆแห้งๆเลยนะฮะเนี่ยสวยๆเดิมๆกิ๊บๆคัดมาคัดสภาพมาให้ทุกๆท่านนะครับผมนะเราคัดแต่ของสวยๆนะครับของยอมแมวของเน่าของอ่าไม่ดีเราไม่เอามาหลอกขายท่านนะครับผมทำเราร้านเราเสียชื่อเสียงนะฮะร้านเราขายเฉพาะของที่มีคุณภาพเท่านั้นนะครับผมนะหากท่านใดสนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ ที่ชินยนต์อะไหล่ด่านขุนทดนะฮะโทรศัพท์ก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม ศูนย์ สาม ห้า หนึ่ง สองนะครับหรือว่าจะแชทมาพูดมาคุยในเพจ Facebook ของผมก็ได้ครับชื่อเพจ Facebook ของผมก็ชินยนต์อะไหล่ด่านขุนทดนะฮะหรือว่าท่านใดอยากมาดูมาชมตัวจริงกันที่ร้านก็มาได้เลยนะครับร้านของผมอยู่ที่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะฮะหรือว่าท่านไหนอยากจะ add ไลน์มาคุยนะครับไม่สะดวกเล่น Facebook ก็ add ไลน์มาได้ครับก็เลือกเพิ่มเพื่อนจากเบอร์โทรศัพท์ของผมนะครับก็เพิ่มเพื่อนจากเบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม ศูนย์ สาม ห้า หนึ่ง สองทักมาคุยมาสอบมาถามกันก่อนก็ได้นะครับเนี่ยตามเบอร์โทรที่อยู่ข้างเกียร์นี่ครับผมเนี่ยฮะเนี่ยเขียนว่าชินยนต์อะไหล่นะครับ นะถ้าอยากมาดู Google Map ก็พิมพ์ตามนี้เลยครับพิมพ์ชินยนต์อะไหล่ด่านขุนทดนะฮะ ก็พิมพ์ตามนี้เลยนะครับนะฮะเบอร์โทรศัพท์ก็อยู่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปในคลิปอีกทีหนึ่งนะฮะเผื่อท่านใดฟังไม่ทันนะครับช่องทางการติดต่อของผมนะครับก็นะฮะเรียกว่าเกียร์รุ่นนี้ก็เป็นเกียร์ยอดนิยมนะครับ มีสโลว์ในตัวราคาไม่แพงนะครับเดินหน้าห้า speed นะฮะแต่ว่าท่านท่านใดจะไปชนกับหัวหมูตระกูลชอช้างอันนี้จะชนยากนิดนึงนะครับมันจะไม่สามารถชนได้นะครับเนื่องจากเกียร์ตัวนี้ถอดหัวหมูเปลี่ยนไม่ได้นะครับต้องไปลงกลึงให้เขาดัดแปลงทำนัดแปลงชนเอานะครับแต่ถ้าท่านใดเป็นระบบเพลาตุ๊กตาอิสระนะฮะเป็นเพลาตุ๊กตาแบบง่ายๆ ไม่ใช่เป็นหัวหมูชอช้างอันนี้สามารถติดตั้งได้ไม่ยากนะครับต่อแค่เจาะรูแท่นใหม่เฉยๆนะครับแล้วก็เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ ต่อใช้ชุด ไฟวินกดคลัตช์ตัวเดิมได้เลยนะครับเปลี่ยนแค่แผ่นคลัตช์ครับลูกปืนคลัตช์นะฮะแล้วก็ชุดยอยนะฮะแล้วก็เดินเกียร์สายใหม่นะครับผมก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับผมก็ฝากไว้เป็นทางเลือกนะครับสำหรับท่านที่ต้องการเกียร์ดีราคาไม่แพงนะครับผมนะฮะและมีคุณภาพ นะครับผมสามารถใส่ได้ทั้งอีแตนนะครับหรือว่าจะไปใส่ รถเกษตรรถดัมเปอร์อะไรก็ได้นะครับผมที่ท่านจะดัดแปลงทำเป็นงานอิสระได้นะครับผม ก็ฝากเอาไว้เป็นทางเลือกในการพิจารณาของทุกๆท่านด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับทุกท่านที่รับชมคลิปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ